เกม Android รีวิววันนี้เราเสนอเกม Tiny Thief นะ เป็นเกม Action Puzzle สนุกสนุกกราฟิกสวยงาม น่ารักนะครับ เล่นไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลย กด play เอาเป็น ฉากขโมยปลาแล้วกัน นะครับ ก็มันก็จะมีภาพอธิบายเนื้อเรื่องไอ้เจ้าขโมยน้อยของเราเนี่ยนั่งตกปลาตกไม่ได้สักทีนะ เห็นปลาวางอยู่ก็ ขโมยเอาดีกว่าง่ายดี นะครับ ก็ กดเครื่องหมายถูก นะครับ ก่อนเข้าเกมเขาก็จะมี mission บอกว่าไอ้ที่หลักๆเลยที่เราต้องขโมยก็คือปลา นะครับ แล้วก็อีก2อย่างก็คือเนี่ยนะ ก็ต้องหาเอาในฉากว่ามันเป็นอะไร นะครับ ฉากมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเราก็จะอยู่ตรงนี้แอบอยู่ในถังอันแรกนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ เนี่ยยามนะครับ จะมียามอยู่เราต้องระวังยาม นะครับ ของในฉากเนี่ยเราสามารถคลิกได้ นะ เราสามารถคลิกของในฉากเพื่อที่จะให้มันหล่นลงมาได้ นะครับ แต่ถ้าเราเดินเข้าไปเก็บเลย โดยที่ยามไม่เห็น เราก็สามารถที่จะเก็บได้ นะครับ ของอะไรเก็บได้บ้างนี่ เบ็ดตกปลาเก็บได้ สามารถใช้งานบันไดได้ ก็คือในฉากมันก็จะมีของที่แบบต้องใช้นะครับ ต้องใช้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ นะครับ สิ่งที่เราจะต้อง ใช้เบ็ดตกปลากับปลาตรงนี้นะครับ ได้ของที่ต้องการมาแล้วเราก็เดินไป เมื่อ mission สำเร็จมันก็จะมีตัวนี้บอกอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองคลิกดูเผื่อมันมีอะไรหล่นลงมา ต้องระวังด้วยนะ ถ้ายามมันเดินไปเดินมาเงี้ยเราก็ไปเอาอะไรของมันไม่ได้ แล้วก็ฉวยจังหวะหล่นอย่างเงี้ย จริงๆมีตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งลืมนะครับ กดไม่ทัน นี่ก็คือลักษณะการเล่นโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วฉากมันก็จะมีให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นขโมยฟักทอง อันนี้ก็ ขโมยหมู <coughs> ขโมยหมูหรืออะไรสักอย่างสงสัยจะเป็นหมู นะครับ เป้าหมายของเราคือต้องขโมยหมูให้ได้ นะ แล้วเราดูเหมือนเราจะมีบัดดี้อยู่ตัวหนึ่งเป็นกระรอกนะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนของฉากบ้างต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป้าหมายคือเราจะเอาไอ้หมูตัวนี้เราจะเอาได้ยังไง นะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆในฉากมันจะมี ตัวละคร อยู่ ไอ้นี่มันจะบอกว่ามันต้องการอะไรนะครับ เราเจอลูกโป่ง เราไม่ให้ของมันมันก็จะแกล้งเรา มันก็จะไม่ให้เรา เราก็ต้องสำรวจไปทั่วๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้ เราต้องอาศัยจังหวะ เมื่อได้ของที่ต้องการแล้วเราก็เอาไปให้ไอ้ตัวที่มันต้องการ ใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็จะมีของอยู่ในฉากเราก็ต้องเดินเก็บทั่วๆนะครับ แต่ว่าก็เก็บไม่ทั่วหรอก นะ เก็บหมู มันก็จะมีอีกอย่างนึงไอ้เพื่อนของเราไอ้กระรอกของเราเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน นี่ไง แล้วก็เหลืออะไรอีกอะ เดินไปทั่วๆก็น่าจะ หาได้ ต้องสังเกตดีๆในฉากมันจะมีจุดเล็กจุดน้อยอยู่เราต้องดูดีๆดูให้ทั่วนะครับ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี ได้ครบแล้วนะครับ การเคลียร์ฉากอย่างสมบูรณ์ก็คือการต้องเก็บ ทั้ง3อย่างให้ได้นะครับ และนี่ก็คือการเล่นแบบคร่าวๆของเกม Tiny Thief นะครับ เป็นเกม เรียกว่าเล่นสนุกสนุกเพลินๆนะครับ ได้ฝึกสมองด้วย ได้ฝึกการสังเกตด้วยนะ ถ้าเล่นกับจอเล็กๆเนี่ยก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันก็จะเล็กตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Tiny Thief นะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ